สินี่ดูพ่อกินเป็ดดิอันนี้ใส่อะไรคะ
ใส่พริกเข้าไป พริกไทย
ผิด
ไม่ใช่พริกนี่นะ
โอ้โหผิดไหวไหมคะ
ไหวไหว
เอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เข้าสู่รายการกินอีกแล้วครับ อ่ะ
เป็นไข่เป็ดค่ะ
เริ่มเลย อ่ะ
วันนี้เรามากินอะไรกันบ้างคะมีอะไรให้กินบ้าง
มีหมูปิ้ง ไข่เป็ด ผัก แล้วก็มะนาว
อืมหนูกินอะไรอ่ะ
หมูปิ้งค่ะ หมูปิ้ง5
อืม
ชิ้น
ห้าชิ้นโอเค
โอเค กินเลยนะ
โอเค
เจาะ
อยากรู้แล้วว่าเป็ดจะเป็นยังไงอ่ะ
เป็ดมันก็เป็นเป็ดนะดิ เจาะมันไป
มันคืออะไรคะเนี่ย
ไข่เป็ดค่ะ
ไข่เป็ดลูกอ่อนนะครับ ไข่เป็ดลูกอ่อน
ไข่เป็ดลูกอ่อนมันเป็นยังไงเนาะหนูเคยเห็นไหมลูก
ไม่เคยค่ะ
นี่ไง เห็นไหม
โหมีน้ำด้วย
ก็สูดน้ำไป ว้าว
สดชื่นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่แล้ว กินไหม
ไม่กินมะนาวเปรี้ยวเลยค่ะ
แล้วก็ใส่มะนาวไปนะ
ขอกินมะนาว
ใส่มะนาว
ดูทางนี้ค่ะ
ก็ใส่ไป
เดี๋ยวดูพ่อก่อนสินี่ดูพ่อกินเป็ดดิอันนี้ใส่อะไรคะ
ใส่พริกเข้าไป พริกไทย
ผิด
ไม่ใช่พริกนี่นะ
โอ้โหผิดไหวไหมคะ
ไหวไหว
เอ้ย
อี
เอ้ย
น่าแกลงเลยอ่ะ
อ๋อ
ลองชิมไหมลูก
อร่อย
ไม่ไม่ไม่
มันเป็นยังไงอ่ะ
ไม่
นะ
อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้
โอ้ย
จะมีขนน้อยๆ
เหมือนยังเงือกอ่ะ
นี่เอ้ยมีตัวอ่อน
อี ดูทางนี้ค่ะ ดูทางนี้
อร่อย ใส่มะนาวเข้าไป
ดูดิใส่มะนาวอีกเอ้ย
เปรี้ยวไหมคะ
ฮะ
เปรี้ยวไหมคะ
ไม่เปรี้ยวค่ะ
โอ้ จะเป็นลม
<laughs> อ่าดูพ่อกินอย่างอร่อยเลย
ดูทางนี้ก่อนค่ะ รอนานแล้วค่ะ
ทำไมคะทางนี้
ไม่เห็นจะเปรี้ยวเลยค่ะ
ทางนี้กินอะไรคะ
มะนาว
ไหนดูสิเอ้ยไม่เปรี้ยวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอ้ย
ยี่
สเกลเคยเห็นไหมสเกลเคยเห็นไหม เนี่ยเคยเห็นไหมลูก
ไม่เคยค่ะ
โอ้ย
มันใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ
อ่า
อุ้ย
เอามาดูคุณพ่อกิน
ร้อน ยี่ อือหือ กินผักไปด้วย
อืม
โอเค
แต่ละลูกมันจะมี อันที่ตัวแข็งของมัน นะ
อือหือ อร่อย
อันนี้ค่ะ
นี่คืออะไรคะ
มอนของมัน
ตามไม่ทันนะคะเบา
อันนี้มันไข่เป็ดหรือเปล่าวะ
หนอน เขาเรียกว่าอะไรนะ
มอนของมัน
มอนค่ะ
หมอน ไหนไหนดูสิ หมอนเหรอ
อืม
เอ้ย ฟันโยกกินไม่ได้ค่ะ
อีกแล้วนะคะฟันโยก
ยัง ไม่รู้ว่าจะออกยังไงวะ
อีกหนึ่งลูก
อร่อยใหญ่เลยค่ะตอนนี้
อืม เนี่ยลูกเนี่ยอร่อย ใส่มะนาวเข้าไป
มะนาวเปรี้ยวๆ
อืม โอ้น้ำเยอะ
ดูลูกมองสิ
ไม่กล้ามองแล้ว
เดี๋ยวไม่ทันใช่ไหม มะนาวก่อน
นี่ข้างในนะคะ เดี๋ยวข้างในข้างใน
ข้างในนะครับเนี่ย
จะแกะออกมากินก่อนก็ได้หรือยังไง
ส่วนใหญ่เขาจะกินอย่างนี้แหละครับ
ขอดูข้างในหน่อยสิ อี ยังไม่ทันกินเลยนี่ข้าว
นี่ครับ จะประมาณนี้
ขอดูข้างในอีกรอบ
อืม <laughs> สเกล
ทุเรศ ไม่กล้ามองแล้ว
เอ้ย กลัวเหรอ กลัวเหรอ ไหนให้ลูกกินดิ ให้ลูกกินดิ
โอ้ย อ่ะ
มันจะเป็นเนี่ยค่ะ ไข่แดง ที่แกะออกมาแล้ว โอ้โห แล้วก็ใส่มะนาวใส่ พริกไทยเนาะ แล้วก็อ้ำเข้าไปเลย นะบำรุงบำรุงบำรุง
บำรุง
โอ้ คุณพ่อกินเกือบหมดเลยเกล
ว้า
เหลือเท่าไหร่เหลือ2ฟอง
โอ้ my god
โอ้ my god โอ้ ตาย วันนี้เราก็ขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะคะ ให้คุณพ่อกิน
ใช่
เหลืออยู่ฟองนึงน่าจะกินหมดเลยแหละ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย เอาพอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย